แต่ว่าตอนนี้ทุกชีวิตโดยเฉพาะในกรุงเทพมหานครและเมืองใหญ่มีปัญหากันทุกวี่วันก็คือเรื่องของปัญหารถติดครับที่อยู่บนท้องถนนบ้างก็สองชั่วโมงสามชั่วโมงเช้าที่ผ่านมา
ครับ
สิบโมงเช้าครับทางพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงก็ประชุมหารือกันเป็นประธานในการแก้ไขปัญหาการจราจรในพื้นที่กรุงเทพมหานครและเขตปริมณฑลวาระสำคัญคุณอัชวินคือสภาพปัญหาการจราจรกับ ในกรุงเทพกับช่วงรอยต่อที่เป็นปริมณฑลต้องหยิบยกขึ้นมาคุยแผนการบริหารจัดการการจราจรต้องเอามาดูใหม่รวมไปถึงการแก้ไขปัญหาของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องการจัดระเบียบรถตู้จัดระเบียบรถจักรยานยนต์สาธารณะหรือว่ามอเตอร์ไซค์รับจ้างต้องถูกหยิบขึ้นมาและทำงานแบบบูรณาการ
อืมครับถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เป็นปัญหาใหญ่ที่อยู่คู่กับเมืองใหญ่อย่างกรุงเทพมานานหลายสิบปีแล้วนะครับแก้เท่าไหร่ก็ไม่สำเร็จสักทีนะครับคือต้องยอมรับนะครับว่านอกจากส่งผลกระทบนะครับต่อการเดินทางของประชาชนแล้วนะครับปัญหารถติดเนี่ยก็มีผลต่อภาพรวมเศรษฐกิจด้วยมีข้อมูลจากทางศูนย์วิจัยกสิกรไทยนะครับบอกว่าคนกรุงเทพต้องใช้เวลาในการเดินทางนานขึ้นมากกว่าสามสิบนาทีต่อครั้งนะครับและเมื่อมาคำนวณเป็นค่าเสียโอกาสด้านเวลาที่คนกรุงเทพนะครับต้องรถติดอยู่บนถนนเนี่ยหลายชั่วโมงแทนที่จะนำเวลาไปสร้างรายได้นะครับหรือว่ากิจกรรมทางเศรษฐกิจเพิ่มขึ้นอันนี้คิดเป็นตัวเลขออกมานะครับเขาไปคำนวณหาออกมาเนี่ยประมาณสัก
ครับ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทหรือเฉลี่ยประมาณสักหกสิบล้านบาทต่อวันนะครับตัวเลขเองก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับก็เป็นตัวเลขที่ได้รับผลกระทบจากปัญหารถติดครับ
ครับ อืม ครับค่าเสียโอกาสเป็นกระบวนการคิดต้นทุนทางเศรษฐศาสตร์นะครับไม่ใช่กระบวนการต้นทุนทางบัญชีแต่น่าคิดเหมือนกันว่าถ้าเอาเวลาที่ไปอยู่บนรถบนถนนที่รถติดก็เอาไปทำเงินได้เป็นหมื่นล้านขณะเดียวกันบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรก็จะเข้มเรื่องกฎหมายมากขึ้นการแก้ไขจราจรจะทำเป็นสามช่วงแล้วช่วงนี้จะเน้นประเด็นหลักคือการบังคับใช้กฎหมายไปเชื่อมโยงข้อมูลใบสั่งที่เราเราท่านๆอาจจะเคยเจอครับเชื่อมโยงข้อมูลกับกรมขนส่งทางบกโดยเฉพาะการพิจารณาการต่อพรบรถยนต์การเพิ่มอัตราโทษเป็นเท่าตัวหรือสูงสุดถึงสามเท่าถ้าเกิดมีใบสั่งแล้วก็ไม่ไปชำระด้วยต่อไปนี้เรื่องใบสั่งจะกลับมาเป็นประเด็นแต่ว่ารายละเอียดปลีกย่อยจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวตามอัปเดตกับ NOW ยี่สิบหก นะครับ